พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 โยโทโส โมหจิตเต นะพุทธสมิง ปาปะกะโต มะยา ขมะทะเม กะตัง โทสัง สัพพปาปัง วินัสสันตุ โยโทโส โมหจิตเต นะธัมมัสสมิง ปาปะกะโต มะยา ขมะทะเม กะตัง โทสัง สัพพปาปัง วินัสสันตุ โยโทโสโมหจิตเตนะสังคัสมิง ปาปะกะโต มะยา ขมทะเม กะตัง โทสัง สัพพปาปัง วินัสสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุทธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ อิมังสัจจวานังอธิฐามิ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐาน จงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ